ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 291 ต้องการฉลองให้กับเจียนอีหลิงแต่ ตามคำสั่งของผู้เฒ่าเจียนหยุนโม่พับแขนเสื้อขึ้นและเริ่มทำงานให้กับผู้เฒ่า มือของเจียนหยุนโม่นั้นมั่นคงกว่าซึ่งเป็นผลมาจากการอยู่ในห้องปฏิบัติการตลอดทั้งปี เขาชำนาญมากในเรื่องดอกไม้และพืชเหล่านี้ เจียนอี้หลิงเก็บเกสรดอกไม้ตัวผู้ที่ข้างสนาม รอการผสมเกสรเทียมไปที่ดอกตัวเมีย อัตราการงอกของเมล็ดกล้วยไม้นั้นต่ำมากแต่หากคุณต้องการผสมพันธุ์สร้างพันธุ์ใหม่การใช้ละอองเรณูเพื่อการผสมพันธุ์เป็นทางเลือกที่ดี พวกเขาสามคนยุ่งมากในเรือนดอกไม้ เมื่อย่าเจียนมาส่งอาหารเย็นให้พวกเขาทั้งสามคน เธอก็อดยิ้มไม่ได้เมื่อเธอเห็นคนบ้าดอกไม้สามคนวุ่นวายอยู่ในเรือนดอกไม้ ยังไม่ค่อยมีการสื่อสารระหว่างเจียนหยุนโม่และเจียนอีหลิงแต่ก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศระหว่างทั้งสองคนนั้นดีมาก นี่เป็นสิ่งที่ดีย่าเจียนรู้สึกโล่งอก เช้าวันเสาร์พ่อแม่เจียนเจียนหยุนเฉิงและเจียนหยุนน่าวไปที่บ้านเก่าตระกูลเจียน พวกเขาทุกคนคิดหาเหตุผลฉลองผลการเรียนในการสอบได้อันดับหนึ่งของชั้นปีสำหรับลูกสาวของพวกเขา ในที่สุดก็มีโอกาสที่จะได้พบกับลูกสาวเขาอย่างตรงๆแล้วและพ่อแม่เจียนก็ไม่อยากพลาด แต่เมื่อมาถึงบ้านเก่าตระกูลเจียนไม่เพียงแต่มองไม่เห็นเจียนอีหลิงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงปู่กับย่าด้วย พวกเขาถามแม่บ้านและก็ได้รู้ว่าเป็นปู่กับย่าเพื่อเป็นการฉลองให้เจียนอีหลิงพวกเขาได้พาเจียนอีหลิงออกไปกินดื่มและสนุกสนาน นอกจากนั้นก็ยังมีเจียนหยุนโม่เจียนอยู่หมินเจียนอยู่เจียอยู่ซีและจายหวินเชิ่งที่อยู่ติดกันด้วย ปู่กับย่าไม่ได้เกริ่นให้กับเจียนชูฉิงทั้งยังไม่ได้แจ้งให้ทราบด้วยซ้ำซึ่งทำให้ทั้งสี่คนไปต่อไม่ถูก เจียนชูฉิงมองไปที่อีกสามคนตรงหน้าเขาและใบหน้าของพวกเขาก็หงอยเหงากันไปไม่มากก็น้อย เจียนหยุนน่าวยิ่งก้มหน้าผิดหวังกว่าเดิม เจียนหยุนเฉิงขมวดคิ้ว แม้แต่เจียนอยู่หมินเจียนอยู่เจียอีกทั้งแม้แต่อยู่ซีที่อยู่บ้านถัดไปก็ยังไปแต่พวกเขากลับไม่ได้ไป ความรู้สึกนี้อึดอัดอย่างอธิบายไม่ได้ หลังจากที่เจียนชูฉิงลังเลอยู่พักหนึ่งเขาก็โทรหาย่าเจียน ถ้าเธอมีอะไรจะพูดก็รีบหน่อยฉันกำลังเล่นเกมกับหลานรักของฉันอยู่ ย่าเจียนเร่งทันทีที่เธอได้รับโทรศัพท์ แม่แม่กับเสี่ยวหลิงไปไหนกัน วิลล่าน้ำพุร้อนมีน้ำพุร้อนกินอาหารอร่อยๆแล้วก็ชมวิว แม่พวกเราไปกันได้ไหม เจียนชูฉิงถามอย่างระมัดระวังเพราะกลัวว่าเขาจะใช้คำพูดไม่เหมาะสมแล้วจะทำให้ย่าเจียนไม่พอใจ ได้จะให้พ่อบ้านส่งตำแหน่งให้เธอแล้วขับรถมากันเองนะ ย่าเจียนไม่ปฏิเสธพวกเขาสามารถมาได้ตามต้องการ ย่าไม่ได้เริ่มชักชวนพวกเขามาด้วยกันก็เพราะจุดประสงค์ของการเดินทางครั้งนี้คือการไปเป็นเพื่อนกับหลานรักของเธอและเพื่อเฉลิมฉลองการทดสอบได้อันดับหนึ่งให้หลานรัก ชวนพวกเขาก่อนก็จะเป็นการเสียหน้า ในเรื่องของหลานรักพวกเขาต้องคิดด้วยตัวของพวกเขาเอง ครับหลังจากที่เจียนชูฉิงได้รับคำตอบยืนยันจากย่าเจียนเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากวางสายโทรศัพท์แล้วเจียนชูฉิงพวกสี่คนก็พากันไปหาเจียนอีหลิงที่วิลล่าน้ำพุร้อนที่เธอไปพัก ผู้เฒ่าตระกูลเจียนสองคนและคนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งอยู่บนถนนไปยังบ้านพักตากอากาศน้ำพุร้อน เนื่องจากมีคนไปที่นั่นจำนวนมากในครั้งนี้และระยะทางก็ค่อนข้างไกลทุกคนจึงเลือกที่จะขับรถตาวี บนถนนเจียนอยู่หมินเจียนอยู่เจียอยู่ซีเจียนหยุนโม่และเจียนอีหลิงเล่นเกมอยู่ในรถอาวีและย่าก็ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน จายหวินเชิงและปู่กำลังคุยกันเรื่องธุรกิจ ในการเดินทางวันนี้ปู่เจียนไม่คาดคิดว่าจายหวินเชิงจะมาด้วยและก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ปู่เจียนจะปฏิเสธ ตอนที่ 292 แช่น้ำพุร้อน เขาคิดว่าหลานสาวของเขาใช้เวลาดีๆอยู่กับหยูซีและจายหวินเชิงในช่วงเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้ปู่เจียนคิดว่าเป็นเรื่องสมควรที่พวกเขาสองคนจะมาร่วมฉลองการสอบได้อันดับหนึ่งของเจียนอีหลิง ในช่วงบ่ายทุกคนก็มาถึงโรงแรมน้ำพุร้อนที่หมาย โรงแรมน้ำพุร้อนตั้งอยู่กลางภูเขาในระดับความสูงที่มีป่าไม้หนาแน่นและสภาพแวดล้อมสวยงามเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนในช่วงฤดูหนาวและการพักผ่อนหย่อนใจ ยกเว้นปู่กับย่าบรรดาหนุ่มสาวทุกคนไปที่บ่อน้ำพุร้อนกลางแจ้ง ฝ่ายหญิงมีเจียนอีหลิงเพียงคนเดียว ฝ่ายชายคือเจียนอยู่หมินเจียนอยู่เจียอยู่ซีและจายหวินเชิง เจียนหยุนโม่ไม่ได้เข้าร่วมในเรื่องสนุกนี้ ในบรรดาพวกเขาเจียนอยู่หมินอายุมากที่สุดและเจียนอยู่เจียอายุน้อยที่สุด ชายทั้งสี่คนนั้นรูปร่างดูดีมากโดยเฉพาะเจียนอยู่หมินและจายหวินเชิงพวกเขามีสัดส่วนโค้งเว้าได้รูปกล้ามเนื้อที่เด่นชัดแต่ไม่ถึงกับหวือหวาและรู้สึกน่ากลัว สายตาของเจียนอยู่หมินหยุดไปที่จายหวินเชิง 2-3 วินาที จากนั้นเขาก็แค่นเสียงเหยียดหยาม เจียนอยู่เจียมองไปที่ร่างของคนอื่นๆและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาควรใช้เวลาในการฝึกกล้ามเนื้อโดวยมิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถเข้าถึงตัวน้องสาวได้ในอนาคต ยูซีพบเห็นความต่ำต้อยของเจียนอยู่เจียดังนั้นจึงเข้าไปตบไหล่เซี่ยวอยู่เจียไม่ต้องเสียใจอย่าไปเปรียบเทียบกับพี่น้องนายก็มีข้อดีของตัวเองเหมือนกัน ข้อดีอะไรเหรอเจียนอยู่เจียตั้งใจฟังคำตอบจากยูซี กลั่นแกล้งได้ง่ายหยูซีถลกหนัง ใบหน้าของเจียนอยู่เจียมืดลงทันทีเขารู้ว่าเขาไม่ควรเชื่อถือคำพูดของหยูซี เจียนอยู่หมินถือโอกาสนี้ไม่ยอมที่จะทำให้น้องชายเขาลำบากใจอยู่เจียนายดูผอมมากต้องระวังว่านายอาจจะไม่เจอกับแฟนในอนาคต เจียนอยู่เจียยังปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้แม้ว่าลูกพี่ลูกน้องอี้เหิงไม่อยู่ที่นี่ถ้าเขาอยู่ที่นี่จะเกิดอะไรขึ้นกับนาย อะแฮมไม่ต้องพูดถึงเขาตกลงไหมตอนนี้มีแค่พวกเราสองสามคนตกลงไหมเจียนอยู่หมินรีบหาข้ออ้างในทันทีใครจะไปเปรียบเทียบกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นกัน และเจียนอี้เหิงนั้นหากเทียบกับรูปร่างของพวกเขาแล้วเจียนอยู่หมินจะดูรูปร่างผอมลงไปถนัดตา ผู้ชายคนนั้นเป็นนักเทควันโดและจิตควันโดตั้งแต่เขายังเด็กและได้รับรางวัลจากการแข่งขันต่างๆเมื่อเทียบกับกล้ามเนื้อบนร่างกายเขาแล้วพวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นขยะ แล้วทำไมนายถึงต้องมาเปรียบเทียบกับฉันเจียนอยู่เจียพึมพำอย่างโกรธเคือง พี่ชายใหญ่รังแกแต่เขาเท่านั้นฮึมถ้าเขาอายุได้เท่ากับอีกฝ่ายดูซิว่าเขาจะไม่สร้างกล้ามมอขึ้นมารังแกอีกฝ่ายให้สำเร็จดูบ้าง ยูซีแนะนำถ้าจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นทางที่ดีให้น้องสาวอีหลิงแสดงความคิดเห็นดีกว่าว่าใครมีหุ่นดีที่สุด ไม่เจียนอยู่หมินและเจียนอยู่เจียกล่าวขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงกัน พี่น้องที่ยังคงโต้เถียงกันอยู่เมื่อกี้นี้มีปฏิกิริยาเหมือนกันเมื่อเผชิญหน้ากับข้อเสนอของยูซี จะให้น้องสาวอีหลิงมองร่างเด็กผู้ชายได้ยังไงกันน้ำเสียงของเจียนอยู่หมินจริงจังมาก ใช่ไม่อย่างเด็ดขาดไม่แม้กระทั่งพวกเราพี่น้องเจียนอยู่เจียตามมาติดๆแต่ยูซีหันหน้ามองไปที่ใจหวินเชิงน้องสาวอีหลิงได้เห็นนายท่านเชิงแล้ว ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาใบหน้าของพี่น้องเจียนอยู่หมินกับเจียนอยู่เจียก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ใจหวินเชิงได้รับการจ้องมองอย่างแค้นเคืองจากสองพี่น้องที่แทบจะเชือดเขาออกเป็นพันชิ้น ทั้งสองจ้องไปที่ใจหวินเชิง ใจหวินเชิงเอนหลังพิงโขดหินริมฝั่งดูผ่อนคลายและเยือกเย็น เมื่อใบหน้าของสองพี่น้องตระกูลเจียนจ้องมองมาอย่างมุ่งร้ายมุมปากของใจหวินเชิงก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยดูภาคภูมิใจอยู่บ้างชั่วร้ายอยู่บ้าง เจียนอยู่หมินและเจียนอยู่เจียได้แต่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแต่เนื่องจากตัวตนของอีกฝ่ายจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำอะไรลงไปตรงๆตอนที่293เจียนหยุนโม่ทุบตีเจียนหยุนน่าว เจียนอยู่หมินและเจียนอยู่เจียจับหยูซีและเริ่มทรมานหยูซี หยูซีเกิดอะไรขึ้นหรือมีคนเล่นเป็นคนชั่วเหรอเจียนอยู่หมินทำสีหน้าฆ่าคนตาย ใช่หยูซีนายบอกฉันตรงๆได้เลยเจียนอยู่เจียกำหมัดแน่นดูเหมือนว่าเขากำลังจะชกใครสักคน สองพี่น้องขนาบข้างหยูซีทั้งซ้ายและขวาราวกับว่าถ้าเขาไม่อธิบายมาให้ละเอียดตรงไปตรงมาเขาจะถูกทุบตี ไม่น้องสาวอีหลิงเป็นคนเริ่มต้นยูซีอธิบายอย่างรวดเร็ว นายกำลังพูดเรื่องอะไรนายกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรเจียนอยู่หมินล็อกคอของยูซีด้วยใบหน้าดุร้าย มันเป็นเรื่องจริงน้องสาวอีหลิงที่สั่งให้นายท่านเชิงถอดเสื้อผ้า ฟ้าเป็นพยานสิ่งที่ยูซีพูดนั้นเป็นความจริงแท้ ไม่เป็นไปไม่ได้น้องสาววีลิงต้องไม่สนใจรูปร่างเขาแน่นอนเจียนอยู่หมินเชื่อมั่นอย่างมาก ถูกต้องเจียนอยู่เจียทั้งโกรธและอิจฉา น้องสาวคงไม่ถูกหลอกโดยพวกเจ้าปีศาจอันธพาลนั่นจริงๆใช่ไหม ยังไม่คุยเรื่องเป็นแฟนด้วยใช่ไหม ไม่อย่างแน่นอน ไม่น้องสาวอีหลิงไม่ได้สนใจรูปร่างหายากของนายท่านเชิงยูซีอธิบายอย่างรวดเร็วนายท่านเชิงได้รับบาดเจ็บและน้องสาวอีหลิงก็ช่วยจัดการกับบาดแผลให้ กลับกลายเป็นว่าที่เห็นภาพนั้นเป็นเพราะว่าเธอต้องจัดการกับบาดแผลเท่านั้น ประโยคนี้ค่อยคลายอารมณ์ของสองพี่น้องเจียนอยู่หมินเจียนอยู่เจียลงได้สำเร็จ โชคดีที่อาหารจานเด็กน้อยบ้านของฉันยังไม่ถูกกิน ยังไงก็ตามแม้ว่าจะมีเหตุผลสุดท้ายก็ยังเป็นน้องสาวของพวกเขาที่เห็นมันยังไม่เข้าท่านัก ดังนั้นสายตาของสองพี่น้องที่มองไปยังจ่ายหวินเชิงจึงเป็นศัตรูมากขึ้นกว่าแต่ก่อน จากม่านไม้ไผ่สไตล์ญี่ปุ่นเจียนอีหลิงแช่ตัวในสนามผู้ร้อนอีกด้านหนึ่งก็ได้ยินเสียงเจียนอยู่หมินและพวกอย่างชัดเจน ทุกคนต่างหัวเราะคิกคักความรู้สึกมีชีวิตชีวาและใกล้ชิดแบบนี้เป็นสิ่งที่เจียนอีหลิงไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความรู้สึกนี้ดูเหมือนว่าดีมาก ก่อนที่จะมืดคู่สามีภรรยาเจียนชูฉิงวนนวลและลูกชายทั้งสองก็มาถึงวิลล่าน้ำพุร้อนในที่สุด เมื่อพวกเขามาถึงเจียนอีหลิงก็กำลังแช่น้ำพุร้อน ดังนั้นพวกเขาจึงเห็นเพียงปู่เจียนย่าเจียนและเจียนหยุนโม่ แม้ว่าเจียนหยุนโม่จะบอกว่าอย่าให้เขาเห็นเจียนหยุนน่าวในช่วงเวลานี้แต่พี่น้องก็ยังได้พบกัน ผลก็คือเจียนหยุนน่าวถูกเจียนหยุนโม่ทุบตีจนล้มลงไปบนพื้น ในห้องสไตล์ญี่ปุ่นของวิลล่าน้ำพุร้อนเจียนหยุนน่าวล้มลงอยู่บนพื้นและหมัดของเจียนหยุนโม่ก็ต่อยเขาอย่างหนัก คนที่ปกติจะนุ่มนวลประดุจหยกถ่อมตัวและสุภาพมาโดยตลอดเจียนหยุนโม่ลงไม้ลงมือกับน้องชายของเขาเป็นครั้งแรก เจียนหยุนเฉิงอยู่ตรงนั้นและเขาก็ไม่ได้หยุดมัน เจียนหยุนน่าวก็ไม่ได้ต่อต้านเช่นกันปล่อยให้หมัดของเจียนหยุนโม่ระดมเข้าใส่เขา เจียนหยุนโม่หลีกเลี่ยงมือที่ได้รับบาดเจ็บต่อยไปยังใบหน้าและร่างกายเขา หมัดแล้วหมัดเล่า ต่อยอย่างหนักบนเลือดเนื้อ รูปลักษณ์ของเจียนหยุนโม่ดูน่ากลัวอยู่บ้าง หลังจากชกไปหลายครั้งเจียนหยุนโม่ก็มองไปที่เจียนหยุนน่าวซึ่งมีรอยฟกช้ำและบวมตกอยู่ในความงงงัน หลังจากที่สติกลับคืนมาเขาก็ปล่อยเจียนหยุนน่าวแล้วค่อยลุกขึ้นช้าๆพี่ชายรองต่อยผมอีกต่อยผมให้มากกว่านี้ เจียนหยุนน่าวเต็มใจที่จะให้เจียนหยุนโม่ทุบตี เมื่อเทียบกับการถูกทุบตีโดยพี่ชายรองการที่เสี่ยวหลิงไม่มีท่าทางโกรธหรือระคายเคืองทำให้เขาอึดอัดยิ่งกว่า ใช่นั่นเป็นเพราะความห่วงใย เมื่อไม่สนใจอีกต่อไปเท่านั้นจึงจะทำตัวแปลกแยกและเฉยเมยสูญเสียความอารมณ์และความรู้สึกที่มีต่อกัน เจียนหยุนโม่ปล่อยมือจากเจียนหยุนน่าวปล่อยให้เขาลุกขึ้น เจียนหยุนเฉิงช่วยเจียนหยุนน่าวลุกขึ้นแล้วพูดกับเจียนหยุนโม่ว่า ถ้านายต่อยน้องชายแล้วยังไม่พอใจนายสามารถต่อยฉันได้อีกฉันก็ผิดไม่น้อยไปกว่าน้องชาย ตอนที่294เจียนหยุนน่าวขอโทษ เจียนหยุนโม่ได้ฟื้นคืนความเยือกเย็นใบหน้าที่อ่อนโยนของเขาดูเคร่งขรึมกว่าแต่ก่อน เขามองไปที่เจียนหยุนเฉิงและเจียนหยุนน่าวด้วยความเศร้าลึกๆที่ซ่อนอยู่ในดวงตาของเขา พี่ชายใหญ่นี่ไม่ใช่คำถามที่ว่าฉันจะต่อยใครเพราะฉันต่อยใครไปก็ไม่มีประโยชน์และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่าเสี่ยวหลิงได้รับความบอบช้ำทางจิตใจ เจียนหยุนโม่เป็นทุกข์ใจที่ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเจียนอีหลิง แต่ไม่ว่าเขาจะทุกข์เพียงใดสิ่งที่เขาสามารถทำได้เพื่อเธอก็ยังมีข้อจำกัดอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็นการตีเจียนหยุนน่าวหรือการตีเจียนหยุนเฉิงมันล้วนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สิ่งที่เขาต้องทำไม่ใช่การระบายอารมณ์ของตัวเองแต่เป็นที่ว่าจะทำให้สาวน้อยรู้สึกดีขึ้นได้ยังไง แต่เขาเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์นั้นเขากลัวว่าเขาจะทำร้ายเธอถ้าเขาเข้าใกล้เธอมากเกินไป ฉันรู้เจียนหยุนเฉิงเข้าใจความหมายของเจียนหยุนโม่ เจียนหยุนน่าวสัญญากับเจียนหยุนโม่ว่าพี่ชายรองฉันจะชดเชยความผิดพลาดที่ทำไปไม่ว่าน้องสาวจะโกรธหรือเสียอารมณ์ฉันก็สมควรที่จะได้รับ ครั้งหนึ่งเจียนอีหลิงก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากความโกรธของเขาเช่นกัน ตอนนั้นพวกเขารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เจียนอีหลิงสมควรได้รับ เจียนหยุนโม่ไม่ตอบคำตอบของเขาไม่สำคัญ สามพี่น้องออกจากห้องในเวลานี้เจียนอีหลิงก็ออกมาจากบ่อน้ำพุร้อนหลังจากแช่ตัวแล้ว เธอใส่ชุดกิโมโนที่นายหญิงผู้เฒ่าเตรียมไว้ให้เธอล่วงหน้า ในชุดกิโมโนลายดอกไม้สีม่วงดอกใหญ่ผมยาวสลวยที่เพิ่งสัสยายลงมาถึงเอว เท้าเล็กๆขาวละเอียดเปิดเผยออกสู่ด้านนอก ในห้องมีเพียงสามพี่น้องพ่อแม่เจียนและเจียนอีหลิง ครอบครัวเจียนชูชิงมี6คนหลังจากผ่านไปนานพวกเขาก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เวินนวลก้าวไปข้างหน้าและกอดเจียนอีหลิงเบาๆไว้ในอ้อมแขน เสี่ยวหลิงแม่พ่อกับพี่ๆมาช้า น้ำเสียงขอโทษอย่างแรงแต่คำขอโทษนี้ไม่ใช่เพราะวันนี้มาช้า เจียนอีหลิงตอบด้วยเสียงกระซิบ เมื่อเผชิญกับอ้อมกอดของเวินนวลปฏิกิริยาของเจียนอีหลิงยังคงค่อนข้างแข็งกระด้าง แต่เจียนอีหลิงไม่ได้ผลักออกเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและสัมผัสแปลกๆจากร่างกายที่ส่งผ่านมาจากร่างกายของเวินนวล วันนี้ลูกดูดีมากเลยนะสาวน้อยของเราโตแล้ว ย่าเลือกให้เจียนอีหลิงสวมชุดกิโมโนเป็นครั้งแรก ตอนนี้เจียนหยุนน่าวก็เข้ามาหาเจียนอีหลิง ในเมื่อนี่มีแต่คนในครอบครัวเขาจะถือโอกาสนี้ขอโทษเจียนอีหลิงที่เขาไม่สามารถหาโอกาสนี้ได้มาเป็นเวลาหลายวันแล้ว เสี่ยวหลิงฉันขอโทษฉันเข้าใจผิดฉันทำร้ายเธอ เจียนหยุนน่าวพูดประโยคนี้ในใจเขารู้สึกประหม่าจนถึงกับกลัว นายไม่จำเป็นต้องขอโทษฉันรักษามือให้ดีและอย่าทำร้ายคนครอบครัวอีก เจียนอี้หลิงมองไปที่เจียนหยุนน่าวดวงตาเธอสดใสเหมือนทะเลสาบที่สงบและเยือกเย็น เพราะมันเยือกเย็นเกินไปมันทำให้หัวใจของคนอื่นๆในห้องเจ็บปวดขึ้น ในความเป็นจริงทุกสิ่งนี้ได้มีการคาดการณ์ล่วงหน้าไว้แล้วว่าเจียนอีหลิงจะตอบสนองเช่นนี้เมื่อเผชิญหน้ากับคำขอโทษของเจียนหยุนน่าว แต่เมื่อพวกเขาได้ยินมันจริงๆพวกเขาก็ยังคงรู้สึกเจ็บปวดจากการถูกทิ่มแทงไปถึงหัวใจ พูดไม่ออกไปชั่วขณะคนทั้งห้าในห้องต่างก็ได้แต่มองไปที่เจียนอีหลิง สถานการณ์นี้ทำให้เจียนอีหลิงไม่สบายใจอย่างมาก สายตาของเจียนอีหลิงก็ได้แต่ตกไปที่เจียนหยุนโม่ในห้าคนนั้น เจียนหยุนโม่เห็นความกังวลในดวงตาของน้องสาวเขาจึงเดินมาข้างหน้าและพูดเบาๆกับเจียนอีหลิงว่าไปกินข้าวกันเถอะปู่ย่ากำลังรอเราอยู่ เจียนอีหลิงพยักหน้า เจียนหยุนโม่ออกไปจากห้องพร้อมกับเจียนอีหลิงช่วยเหลือเจียนอีหลิงจากสถานการณ์ที่น่าอึดอัดที่แฝงอยู่ในนั้น ตอนที่ 295 การพูดคุยกันระหว่างจายหวินเชิงและเจียนอีหลิงยามดีก ในเวลากลางคืนจู่ๆเจียนอีหลิงก็ตื่นขึ้นมากลางครันจากความฝัน มันเป็นความฝันนั้นอีกครั้งนี่นับเป็นครั้งที่สามที่เธอฝันถึงความฝันเดิม เจียนอีหลิงเปิดประตูห้องสไตล์ญี่ปุ่นและมองไปที่ลานที่ตกแต่งไปด้วยสไตล์ญี่ปุ่น ลานบ้านหรูหรามากแสงจันทร์ตกกระทบไปทั่วทั้งลานกว้างในยามนั้นทำให้ทั่วทั้งลานล้วนสว่างไสว ที่ลานบ้านนั้นเจียนอีหลิงเห็นใจวินเชิงที่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงยังไม่หลับด้วยเช่นกัน เจียนอีหลิงเดินเข้าไป เมื่อเห็นเจียนอีหลิงที่สวมชุดกิโมโนเดินออกมาใจหวินเชิงก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ทำไมไม่นอนใจหวินเชิงถามเจียนอีหลิง นายบอกไม่ให้ฉันเรียนรู้จากกระต่ายแต่นายกลับเรียนรู้จากมันเสียเองเจียนอีหลิงบ่นใจหวินเชิงเสียงเบาถึงสไตล์การทำสิ่งต่างๆของใจหวินเชิง ผ่อนปรนกับตนเองแต่เข้มงวดกับคนอื่น ใจหวินเชิงหัวเราะเบาๆเธอไม่รู้เหรอว่าหมาป่าทุกตัวจะออกมาตอนกลางคืน ฉันไม่เคยเห็นหมาป่าที่อ่อนแอขนาดนี้มาก่อนเจียนอีหลิงพูดตามความจริง เธอบอกว่านายท่านอ่อนแอมีแววอันตรายวาบวับในดวงตาของจายหวินเชิง เจียนอีหลิงไม่แปลกใจกับท่าทางเช่นนี้ของเขา จายหวินเชิงพบว่าตัวเขาไม่สามารถโต้เถียงกับสาวน้อยที่จริงจังคนนี้ได้ ก็ได้หมาป่าที่อ่อนแอก็เป็นหมาป่าที่อ่อนแอ เจียนอี้หลิงถามใจหวินเชิ่งทำไมนายไม่นอน สายตาของใจหวินเชิ่งก้มหน้ามองบนลานบ้าน พ่อแม่ของฉันเคยมาที่นี่ คำตอบนี้เกินความคาดหมายของเจียนอีหลิง ดูเหมือนว่าใจหวินเชิ่งที่มาที่วิลล่าน้ำพุร้อนแห่งนี้พร้อมกับพวกเขากลับมีความหมายเช่นนี้ซ่อนอยู่ เจียนอีหลิงมองไปที่ใจหวินเชิ่งในแสงจันทร์ดูเหมือนจะเห็นความเหงาและความเปล่าเปลี่ยวจะซุกซ่อนอยู่ในดวงตาเขาอย่างบางเบา อย่าเสียใจ เจียนอีหลิงไม่เคยปลอบคน ใจหวินเชิ่งหัวเราะเยาะเธอห่วงใยนายท่านงั้นเหรอ หลังจากที่ใจหวินเชิ่งถามเขาก็เดาว่าเจียนอีหลิงคงจะตอบว่าไม่ผู้หญิงคนนี้ซื่อสัตย์มาโดยตลอดคิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้นแม้ว่าเธอจะอ่อนแอเธอก็ยังพูดตรงๆไม่เคยโกหกเขา เพื่อปลอบใจเขาว่าเธอเป็นห่วงเป็นใยเขา อื้อ ที่สร้างความประหลาดใจให้กับใจหวินเชิ่งเจียนอีหลิงให้คำตอบที่เป็นบวก ใจหวินเชิ่งหันหน้าไปทางเจียนอีหลิงทันที แสงจันทร์ตกกระทบบนใบหน้าที่ขาวและอ่อนโยนสามารถมองเห็นสีหน้าของเธอรวมถึงดวงตาเธอได้อย่างชัดเจน คำตอบที่ยืนยันชัดเจนนี้ได้โยนหินก้อนเล็กๆไปบนทะเลสาบหัวใจของใจหวินเชิ่ง ใจหวินเชิ่งอยู่มา19 ปีและได้ยินคำพูดที่แสดงความห่วงใยและปลอบโยนเขามามากมายนับไม่ถ้วน มีเพียงเสียงนี้เท่านั้นที่ง่ายที่สุดตรงที่สุดแต่ก็ทำให้เขารู้สึกถึงความจริงใจที่สุด มีคนมากมายที่ห่วงใยเขาเพราะเขาเป็นหลานชายคนเดียวของตระกูลจ๋าย และมีคนอีกมากมายที่ห่วงใยเขาเพราะพวกเขากลัวว่าความตายของเขาจะนำความหายนะมาให้พวกเขา ในสายตาของคนเหล่านั้นเขาไม่ใช่ใจวินเชิงเขาเป็นแค่ระเบิดเวลาที่ทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัว และมีเพียงเจียนอีหลิงเท่านั้นที่ห่วงใยเขาอย่างง่ายๆบริสุทธิ์ สาวน้อยรู้ไหมว่าถ้าไม่กลับห้องไปนอนตอนนี้เธอจะกลายเป็นกระต่ายไปแล้วจริงๆ เจียนอี้หลิงมองใจหวินเชิ่งอย่างสงสัย เธอไม่ค่อยเข้าใจว่าประโยคนี้ของเขาหมายความว่าอะไร กลับไปเร็วเข้าใจหวินเชิ่งเร่งเจียนอี้หลิง ถ้างั้นนายก็กลับเร็วๆเหมือนกันนะ เจียนอี้หลิงกล่าว จากนั้นเธอก็เดินกลับไปที่ห้องของเธอเองจริงๆ ใจหวินเชิ่งดูเจียนอีหลิงเข้าไปในห้องและดูเธอปิดประตู จากนั้นเขาก็ยืนอยู่ที่ลานกว้างต่ออีกเป็นเวลานาน เขาไม่รู้ว่าทำไมแต่อารมณ์ของเขานั้นดีขึ้นมาก ตระกูลเจียนใช้เวลาพักในวิลล่าน้ำพุร้อนเป็นเวลา2 วันกับ1 คืนระหว่างนั้นพวกเขาแช่น้ำพุร้อนกินอาหารและชมทิวทัศน์ แม้ว่าบางครั้งจะยังมีความลำบากใจอยู่บ้างแม้ว่าเจียนหยุนน่าวจะไม่พบโอกาสในการเข้าไปเสริมแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าดีและเป็นเรื่องที่มีความสุขมาก สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้